สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory เนี่ยนะครับผม บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะช่วงนี้ผมเปิดตั้งแต่ตัวละครดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมจากเกม Nikke นะคือไปเปิดหลังไมค์ก็เปิดเรื่อยๆนะครับผมก็แบบ คือทุกครั้งที่เข้าเกมมาแล้วเปิดดูหน้าตัวละครสีทองของผมนี่คือแบบโคตรจะภูมิใจแบบอ๋อนี่มันอดีตของฉันเองนี่นะ อ๋อแล้วก็ผมเพิ่งทำมินี่ไปเองนะครับผมเพิ่งคุยกับกิลตี้เสร็จไปก็ได้เธอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอเคกว่าจะได้คุยนะเหมือนกันนะกว่าจะได้มา ก็ยากลำบากพอสมควรเลยนะครับผมกับกิลตี้นะ มาในวันนี้เราก็จะเปิดหาตัวละครใหม่กันนะครับผมก็คือตัวละครที่เราตั้งเป็นหน้าปกคลิปอยู่นี่เองนะครับ นั่นก็คือตัวละครของดีนั่นเองนะครับผม ว่าในวันนี้เราก็จะเปิดหาเธอกันนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าการ เรียกว่าไงดี skill ของเธอก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเพราะว่า มันเหมือนเสกบางอย่างออกมา มันเสกปีศาจมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันเท่มากเลยนะครับผม อ่ะมาดูกันซิว่า เป็นยังไงเอ่ย movement ชึบ ก็เป็นแบบปืน minigun เนาะ แต่ ก็สวยดีแหละผ้าคลุมเท่นะครับผมเก๋ดีไม่ได้แย่เลย art จีบีดูดีใช้ได้ เบิร์ด3นะเบิร์ด3แต่ถามว่าได้ใช้ไหมตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าดีมันเอามาแทนตัวละครของสกาเลตไม่ค่อยไหวนะ ถ้าเอามาเทียบกับสกาเลตแล้วผมคิดว่าสกาเลตกับดีเนี่ยมันสู้มันเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับผมคิดว่ายังสกาเลตยังดีกว่าเลยนะตอนเนี้ย มาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าไหมท่านผู้ชม หวังว่าในวันนี้เนี่ยเราจะไม่เกลือนะครับผมแล้วก็ขอให้ผมได้ตัวละครดีๆกับเขาด้วยนะ เรามาภาวนากันดีกว่านะครับผมว่าผมจะไม่เกลือเนาะ อ่ะมาเลือกเลยดีกว่าไหมครับท่านผู้ชม multi แรก ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร โอ้ขอทำใจแป๊บหนึ่งนะครับผม คือ ไม่อยากเกลือนะเข้าใจไหมนิเกะ I don't want to เกลือ โอ้โห จบกันโถถังชีวิตหนอ ทำไมวะ โอเค ก็ multi แรกไปแล้วกันว่าเกลือนะฮะโอ้โห โอ้แต่ม่วง5เลยเหรอ
何でも
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
よろし。
武装点ご命令。
ตอนเล่นในเรื่องของอีเวนต์ของดีก็เฉยๆนะครับผมก็เป็นอีเวนต์แบบ
それじゃよろしく頼む。
แนวลอบสังหารนะเนาะก็เฉยๆอะไม่ค่อยชอบแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับตัวละครแนวนี้อะเนาะ แต่แบบเท่ไหมเท่อยากได้ไหมอยากได้ มีตู้อื่นให้เปิดไหมอะก่อนอื่นเลยขอเช็คก่อน ไม่มีเนาะโอเค แปลต่อกันที่ปฏิที่2นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าในคลิปนี้จะเปิดกันเท่าไหร่นะงั้นก็เปิดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ ขอทองนะ โอ้โห ดีเอ้ย บอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยแม่งไม่ดีแล้วโอ้โห โอ้ยมันไม่ดีแล้วนะครับตอนนี้สำหรับผมคือมันไม่ดีเลย
さてさて、
คำว่าดีนี่คือแบบ no
いっぱい行ってみよ う。
not like ในไม่ใช่
さんがおじさん会えてご命令。
มันไม่ใช่อ่ะ
よろしくね。
โอ้โหถ้าจะคือขนาดนี้นะครับผม
だったらこの注射打ってみない？
พอเคพอก่อนละกันผมอยากเก็บเพชรที่เหลือไว้เปิดตู้ multi หน้าด้วยนะครับผมก็ตู้หน้าอยากเปิดด้วยเนาะ ดีก็เปิดกันแค่นี้ละกันนะครับผมกับ2 multi พอนะครับ ก็หวังว่าเราจะเจอเธอในหลังตู้ตัวละครอื่นนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็เพราะว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ